ยายจ๋าเป็นเมียน้อยฝรั่งอยู่เมืองไทย เป็นเมียเช่าฝรั่งอยู่เมืองไทย ผิดหลายบ่สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาพูดถึงคอมเมนต์นี้นะคะ ว่าเป็นเมียน้อยฝรั่ง เป็นเมียเช่าฝรั่งผิดหลายบ่ทั้งที่เขามีเมียฝรั่งอยู่แล้ว อันนี้บอกตรงเลยเด้อพี่น้องทุกคนค่ะนะคะการที่เราเป็นเมียฝรั่ง หรือเป็นเมียเช่าเมียน้อยเนี่ย มันบ่ผิดยังดีกว่าเป็นเมียน้อยคนไทย เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม เพราะฝรั่งเขาไม่ไปอาละวาดกัน นะ เขาอยู่เป็นเย็นได้ กฎหมายเมืองนอกเขาไม่ฟ้องการมีชู้คือเมืองไทย นี่หนึ่งนะ ข้อดีนะ ปัจจุบันนะ เมืองไทยฟังแล้วเข้าข้างเมียฝรั่งเข้าข้างเมียหลวง ฟ้องเมียน้อยได้ โอ้300,000นี่หลายเด้แต่กฎนี้ฝรั่งบ่มีนะคะ แต่สองนะคะ ข้อเสียเนาะ ข้อเสียคือ สิทธิส่วนคำว่าเมียที่เจ้าถามค่อยมาเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าบ่มีกระดาษมันก็บ่มีต้องยอมรับตรงนั้นนะคะ สาม เก็บได้สอยเอา เนาะสาวได้สาวเอายามเขาให้ยามเขามียามเขาดูแล ป้องกันตัวเองด้วยนะคะกฎหมายเดี๋ยวนี้คุ้มครองทั้งสองฝ่ายนะทั้งเขาและเราป้องกันสาม ข้อสำคัญสิ่งหนึ่งนะฝากถึงบรรดาเมียเช่า ฝรั่ง หรือว่าเรียกตัวเองว่าเมียน้อยนะอย่าไปนั่งน้อยอกน้อยใจนะคะอย่าไปนั่งเสียใจกับคำพูดชาวคนอื่นถ้าเราพอใจภูมิใจในสิ่งที่เขาให้และดูแลเราได้มันอยู่ที่หัวใจเรามันอยู่ที่ตัวเราคู่เวรคู่กรรมคู่ที่เราเลือกมาแบบนั้นแล้วพี่น้องขานะคะแต่ยังเห็นได้ชัดคือสิทธิ์ เมียเขาไม่มาวุ่นวายและเราก็อย่าควรไปวุ่นวายเขา ทำเท่าที่ได้ถ้าฝรั่งรักเราจริงนะคะเขาทำกระดุมกระดาษคุ้มครองเรานั่นคือสิ่งดีข้อนี้ต่อไปนี้ทุกๆคนควรเรียนรู้ควรหาความรู้เพิ่มเติมว่าจะป้องกันยังไงกับสิ่งที่เขาให้เราได้ให้เรามาแล้วไม่เกิดปัญหาในวันข้างหน้าวันข้างหน้าเลิกกันหรือตายจากกันนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่ม มันไม่ง่าย โลกออนไลน์ นะคะสะดวกสบายฝรั่งเห็นข้อมูลทางไทยไทยเห็นข้อมูลทางฝรั่งต่างคนต่างเรียนรู้เรามาเปลี่ยนแปลงความคิดระวังสิ่งที่เราได้ดีกว่านะคะตามกฎหมายเนาะ เนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหัวใจและการที่ว่าโอ้ยผัวฝรั่งตัวตลอดมันบอกว่าสิกลับไปยา กลับไปยากับเมียมันก็บ่ยาจ้าเทียยายจ๋านะคะในเมื่อเขาไม่ทำเราก็ไม่ต้องไปเข็นหรอก เรามามองใหม่ว่าจุดที่เขาให้ในเมืองไทยให้เขาทำกระดาษการันตียกให้เราโดยที่ไม่ให้ลูกเมียเขามายุ่งได้ไหมหรือเลิกลากันไปนะคะ ส่วนนี้เป็นของฉันการันตีข้อนี้วงเล็บถอยหลังไปหาสาวๆเริ่มต้นใหม่เลยนะคะบรรดาเมียเช่าบรรดาสาวๆเนาะ ถ้าคิดจะทำอะไรหรือเริ่มต้นอะไรกับฝรั่ง ตอนที่เขายังรักอยู่ตอนที่เขาสร้าง อย่าพูดคำง่ายๆไม่เป็นไรหรอกเขารักเราเราไม่เลิกกันหรอกไม่ทิ้งกันหรอกโอ้ยฉัน รักเราปันตุดดมอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ๆเขาให้เงิน 50,000 อ๋อที่รักเธอให้ฉันเหรอให้ด้วยความเต็มใจเหรอหยอกแย่ไปนะโอเคนั่นคือหลักฐานนะเหมือนกับสร้างบ้านเนาะ สมมติว่าไปสร้างบ้านด้วยกันเป็นชื่อเรานั่นนี่ พยายามเขียนข้อมูลตรงนี้นี่เธอสร้างบ้านให้ฉันใช่ไหมเราทำกระดาษให้เรียบร้อยอย่าลืมว่าช่วงโปรโมชั่นเราพูดได้ทุกอย่างนะคะแต่คนไทยเราเนี่ยที่เสียเปรียบหนึ่งคือง่าย สองไม่คิดเผื่อชีวิตในวันข้างหน้า ว่า อะไรจะเกิดขึ้นการเขียนหนังสือสัญญาก่อนแต่งหรือเขียนหนังสือสัญญาซื้ออะไรในเมืองไทยเนี่ยเหมือนกับบอกว่าเนี่ยเธอเราแต่งงานกันนะเราซื้อบ้านด้วยกันถ้าเธอทิ้งฉันบ้านหลังนี้เป็นของฉันแต่ถ้าเราเลิกลากันหรือฉันทิ้งเธอเราแบ่งกันคนละครึ่งหรือยังไงอะไรก็ระบุไว้ตั้งแต่แรกยายจ๋าว่าเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่จะป้องกันเรารุ่นหลังๆนะคะป้องกันทุกคนตอนอยู่เมืองไทยในตอนนี้นะคะกับกฎหมายที่มันเกิดขึ้นเป็นตัวอย่าง ที่มันเกิดขึ้นสาวอุดรนะคะปลูกบ้านในที่พ่อ ที่แม่นะคะแล้วก็หลายๆท่านเนาะที่มันเกิดขึ้นนี่คือประสบการณ์จริงที่เราจะถอยหลังมาคิดยังไงกับตัวเองนะคะอย่าคิดง่ายๆหลายๆคนเนาะตอบคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพูดแต่เรื่องเงินเนาะพูดแต่เรื่องซีเอาของเขาเนาะเฮ้ยเขามายื่นให้กับเราแล้วเฮ้ยเราดิ้นรนหาผัวฝรั่งเพื่ออะไรนะ เนาะ ในเมื่ออย่าลืมว่าการได้ผัวฝรั่งเป็นเมียเช่าเนี่ยผัวแก่ที่ไปอยู่เมืองไทยตั้งใจอยู่เมืองไทยเนี่ยเราต้องรับลมอารมณ์นิสัยดูแลนะคะเขา ขนาดไหนเนาะ มันก็ต้องแลกแหละ ถูกไหมได้เงินมา ดูแลเขานะมีความรักเพิ่มเติมก็เป็นรางวัลชีวิตที่อยู่กันไปได้ของเพิ่มเติมที่เขาให้ มันก็เป็นของขวัญสำหรับความดีของเราให้คิดแบบนั้นความดีของเรานะคะเมื่อก่อนโอเคมันผ่านไปด้วยง่ายปัจจุบันเราถอยหลังมาป้องกันตัวเองพี่น้องจ๋านะคะก็หวังว่าทุกเรื่องราวทุกคลิปเนาะที่ถามมาคุยกับยายจ๋า นะคะหวังว่ามีประโยชน์หวังว่าจะช่วยเหลือได้นะคะเนาะก็ต้องพินิจพิจารณาในเลเวลของตัวเองและเคสนี้ที่ถามว่า ผิดไหมที่เป็นเมียน้อยฝรั่งบ่ผิดดอกจ้านะคะบ่ผิดดอกเพราะเราเดินมาสายนี้ฝรั่งก็ตอแหลคือกันนะคะพี่น้องขาฝรั่งไปเมืองไทยนะบางคนไม่บอกด้วยมีเมียนะบางคนบอกว่ามีเมียแต่เมียไม่ยอมหย่าแก่แล้วเขาจะไปหย่าทำไม เขาก็นึกถึงสิทธิดีไม่ดีฝรั่งทางไทยไม่ยอมหย่านะฝรั่งเฒ่าอ่ะเพราะไม่อยากเสียในส่วนที่ต้องเสียนะคะมันก็ต้องมองมุมนี้ของเขาด้วยเนาะ นะคะถ้าเราพอใจสิ่งที่เขาให้เราก็ นะดูแลในตรงนั้นแต่หนึ่งสิ่งฝากเลยว่าอย่าพลาดถ้าเกิดปัญหาชีวิตขึ้นหรือเขาเป็นเขาตายถ้าเราไม่มีสำรองไม่มีอะไรไว้ให้เขาทำยังไงให้ตัวเองไม่เจ็บตัวเท่านั้นความดี นะความรัก เนาะของคนไทยเราเห็นอกเห็นใจจนเป็นหนี้เป็นสินเพราะฝรั่งตอนเขาตายแล้วไม่มีอะไรให้มันก็เป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วถึงแม้เราจะทิ้งไว้ตรงนั้นก็ไม่ผิด สำหรับคนไทยเรานะคะกฎหมายคุณชัยก็แนะนำอยู่แล้วกฎหมายสถานทูตเนาะแจ้งสถานทูตแจ้งลูกแจ้งเมียเขานะคะในเมื่อเขามีลูกมีเมีย เขาก็ต้องนั่นกันได้นะคะตัดตรงนี้ออกให้ไว ดำก็ต้องดำเพื่อตัวเองแต่ถ้าตัวเองมีเยอะได้เยอะ นะ มีเยอะได้เยอะจากเขาไม่เป็นไรแบ่งปริบัติหรือแบ่งทำศพเขาอย่างนั้นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องยื่นกระดาษทางเมียเขาและลูกเขายิ่งคนถ้าไม่ได้จด คนที่ไม่ได้หย่ากับเมียอันนี้หลักฐานสำคัญอย่าทำโดยพลการไม่งั้นคุณจะโดนฟ้องนะคะคุณจะโดนฟ้องเนาะ double คูณ double เลยนะคะนั่นคือข้อควรระวังของสาวไทยพี่น้องจ๋าเนาะโอ้ยวันนี้ แต่งตัวสวยจนหมดอารมณ์ อันน้องสาวกับปูเพิ่งออกไปอีไปโดนปันไดเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมานะคะ อากาศข้างนอกก็มืดมืดตึมตึมโอ้ยมือหนึ่งฝนตกมือหนึ่งแดดออกนะ เบิงเถอะสิไปใดได้พี่น้องจ๋าเด็กน้อยก็เล่นอยู่นี่ยาดามานอนน้ำ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะวันที่12 เมษาเนาะเที่ยวสงกรานต์เพื่อยายจ๋าเด้อไปทางใดก็ให้ดูแลการเดินทางปลอดภัยนะคะกินเหล้าเมายาก็ให้เบิ่งแยงเจ้าของอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวเด้อสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ